อ่าวันนี้มาทำอะไรอ่ะ
รีวิวของเล่น
อะไรมั่ง
คิงคองที่เป็นร่างกิงกะนะครับ
โทรไปไหน
มันก็จะเปิดเสียง ลองฟังลองฟัง ฟังอ่ะ ลองฟังไหม ฟังไหม แล้วก็มีปีศาจด้วย
เออมากี่โมง
อ่า
ไม่รู้กูไม่เข้าใจเข้าบ้านอะไรไม่ได้รับแมวที
คิงคอง ก็
มาใกล้ๆกล้องดิ อย่าใกล้มาก มองไม่เห็น
เท่
มันอยู่ในประกอบเป็นร่างคิงคองดิ
โอเค
มิตซูบิชิปาปิก้า
ลองสร้างเป็นมนุษย์ สร้างเป็นมนุษย์
มามาแต่ว่าเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนว่ามันกี่ทุ่มเนี่ย ไม่ได้เข้าบ้านที
พ่อ
อยู่มานี่หน่อยแป๊บเดียว อยู่
มึงนั่งมาไหมอ่ะ
ไม่รู้
ต้องพบกันด้วยค่ะ ด่า แน่
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมคอมเมนต์บอกคลิปใหม่
อย่าลืมคอมเมนต์บอกคลิปใหม่
อย่าลืมกด ซับสไครบ์
อย่าลืมกด ซับสไครบ์
สวัสดี
สวัสดีครับ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเค จบแล้วใช่ไหม
นะ
ยิ้มหน่อย